โอ้ยได้
เฮ้ยไก่ไปไหนแล้ว อ่าดูนะครับ ไก่อบฟางนะครับ อะไรมาได้มา
มาซึ่งนี่เจ๋
อ่าดูนะครับ ไก่อบฟางครับ ป๊าโถ
โอ้ยได้
เฮ้ยไก่ไปไหนแล้ว
เฮ้ยไก่หายไก่หายเฮ้ย
ไก่หายเฮ้ย
เฮ้ย ไก่
ไอ้แล้วฟังฟังคือ
โอ้ไก่หายนะ
ว้าโถ อะไรกันมา
โอ้โหไก่หายเฉยเลย
ไก่หายหรือไก่ไหม้อ่ะ
อัดถัง
นี่เสียงไก่ลงควงกันหรอ
กิโลตาเสือ
真好吃
กิโลการตาเสือมาหมดเด
送单来个人，出来说。
啊。
送单哪来送单？
送单旁边的。
再打样。
กิโลตาเสือคือนี่
哎，看你还的。
干嘛你们？
那这过穿。
我们吃，
来吃。
这个不行。
Santuy. Santuy.